สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Station Bird นะครับ วันนี้มาพบกับเกม Blade and Soul นะครับ ในของมือถือนะ วันนี้นะครับเราจะไม่ได้พาลงดันนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดลุ้นของนะครับ ซึ่งของที่ผมซื้อไปเนี่ย เราเข้าไปที่ร้านค้านะครับ มันจะมีมูลค่าเป็นแพ็กเกจ ตัวนี้นะครับ มูลค่า แปดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ มันจะเปิดลุ้นอะไรได้บ้าง เราเข้ามาดู มันจะเปิดในส่วนของเอ่อ ผู้สัตว์เลี้ยงนะครับ กดได้ สิบ ครั้งเหรอ อ๋อ ยังไม่ได้รับของ โอเค เราเข้ามาดูในซองจดหมายกันนะครับ ตอนนี้ผมได้เติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิด ใครเติมแล้ว ผูก ไอ ดี กับ True Wallet นะครับ เขาจะให้โค้ดมาแล้วก็ รับเงินได้ ห้าแสน เนาะ แล้วก็กล่องเป็นของขวัญ เรามาเปิดดูกันเลยนะครับ อ่า ส่วนเงินตรงนี้มันเข้าเรียบร้อยแล้วนะ กล่องมันก็จะเป็นกล่องนี้นะครับ เปิดมา มันจะชื่อกล่องว่าแพ็กเกจอัญเชิญลดราคาครั้งใหญ่ฉลองเปิดเกมนะครับ แพ็กเกจตัวนี้ครับ มันจะบรรจุไอเทมหลากหลายเลย แต่เมื่อเปิดออกมาเราจะได้ตั๋วอัญเชิญอุปกรณ์ สิบบวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตั๋วอัญเชิญผู้พิทักษ์ สิบบวกหนึ่ง เช่นกันนะครับ ผู้พิทักษ์คือ อันนี้ ผู้พิทักษ์คือสัตว์เลี้ยงนะครับ ต่างๆนานา เราจะได้เปิดช่องล่างเนาะ อันนี้นะครับ ก็โอกาสจะได้ก็จะเป็นพวกสัตว์ม่วงนะครับ สัตว์น้ำเงิน สัตว์เขียว รวมไปถึงสัตว์ขาวคือแบบทั่วไปเลยนะ และส่วนอุปกรณ์นะครับ สิบบวกหนึ่ง เราก็จะได้อันนี้เนาะ เปิดโอกาสที่จะได้ของส้มนะครับ ของม่วง นะครับ กากสุดก็คือเป็นของฟ้าแสงนะ ซึ่งหน้าที่นี้ผมก็หวังเป็นอย่างมากเนาะ เพราะว่าเวลเราขนาดนี้แล้วนะครับ ซึ่งของม่วงผมเพิ่งมีชิ้นเดียวอยู่เลย แล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังสร้างอีกสองแป้น คืออันนี้นะครับ ก็เท่ากับตอนนี้นะ ไอ ดี ตอนนี้ผมจะได้แค่ของม่วงแค่สามชิ้นนะครับ มา เราไม่เสียเวลาดีกว่า เรามาเปิด เริ่มเปิดลุ้นกล่องกันก่อนเลย อ่า ครับ เปิดมามันจะได้ตั๋วสิบบวกหนึ่งทั้งคู่นะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็จะขอ หามุมสวยๆเพื่อ ไปเปิดกันนิดหนึ่ง เราจะมายืนมุมนี้เลย นะครับ เราเข้าไปที่ร้านค้าครับ ขั้นแรกผมจะเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะ สัตว์เลี้ยงสิบบวกหนึ่ง สอง สาม go go โอ้โห เกลือขนาด โอ้โห นี่ขนาดแคปรูปยังติดตัวไก่มาแล้วหนึ่งตัว หมดแรงเลยครับ แพ็คนี้ โอ้โห แม้แต่สีเขียวก็ไม่ออกให้นะ โอ้โห แบบเกลือจัดๆนะครับ โอ้โห ตัวรุ่นอุปกรณ์ อุปกรณ์ขอติดสีส้มมาหน่อยได้ไหม ไม่สีส้มก็ได้ ไม่เอาสีส้มก็ได้ ขอแค่สีม่วงก็พอ ม่วงมีแสงก็ได้ครับ เพราะจังหวะนี้รู้สึก ไม่โอเคเลย ไม่โอเคกับแพ็กเกจนี้เลย เหมือนเราจะสูญเงินเปล่าๆฟรีๆเลยนะ ขอจิ้มของม่วงก่อน มาสีส้มมา สีส้มมา สีส้มตอนนี้มีทั้งหมดสี่ใบนะครับ สี่ใบเราลุ้นแค่ว่าอย่าให้มันติดแร่ เราอันนี้ได้แหวน แหวนน่าจะเป็นแหวนส่องแสงนะ อาวุธกรงเล็บนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใส่อันนี้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นแหวนส่องแสงเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นกำไลนะครับ ส่องแสงเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นหมัดรองมาจากฝั่งขวานิดนึงเนาะ อันนี้จะเป็นแหวนแสงเหรอ อ่า แหวนแสงตอนนี้ใช้อยู่เช่นกัน อันนี้เป็นต้มหูแสงสีแดงซึ่งดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มเปิดสีส้มอันแรกกันเนาะ ผมขอเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับ เริ่ม โอ้โห สร้อยม่วง ยัง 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 ต้องการอาวุธ ต้องการอาวุธ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นี่คือสิ่งที่ไม่ต้องการที่สุดเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ใบสุดท้ายขอเป็น อาวุธได้ไหม อาวุธหรือแหวนกำไลอะไรก็ได้ ขอเถอะ โอ้โห แปดร้อยบาทเราได้สร้อยมาอันเดียว ซึ่ง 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 ไม่โอเคนะครับ ในรอบนี้เนาะ ไม่โอเค ไม่โอเคเลย ซึ่ง แปนสร้อย สร้อยคอรู้สึก สร้อยคอเราจะได้มาแล้วด้วยนะ แป้วซอเรามีแล้วด้วยนะ เราจะมาตีบวกเพื่อย่อยเหรอ ขุนเขา ขุนเขา เราต้องไป ขอไปดูก่อนแล้วกันนะ มีอาการหมดแรงครับ ใจคอไม่ดี ใจคอไม่ดี โอเค เราได้สร้อยสองแสง ในราคา สองร้อย เอ็ม สอง เอ็ม เลยเหรอ จุกจุก จุกจุก ก็โอเคครับ ถือว่าสร้อย สร้อยดีนะ สร้อยแสง แหวน เป็นแหวนแสงพวกนี้ จะค้าบออกมาหรือจะย่อยดี คิดไม่ตก อืม แล้วว่าของพวกนี้คง ไม่คราฟดีกว่าครับ เสียดายตังค์ โอเค ก็ หลังจากนั้นเราก็รอนะครับ รอ รอ รอพวกที่ ไม่อยากได้เลย <laughs> ไม่อยากได้เลย พวกนี้จะเอายังไงดี เราจะบวกเพื่อย่อยดีไหม ลองมาบวกเล่นๆกันก่อนดีกว่า วันนี้เรามาบวกเพื่อ อันนี้เห็นอยู่ในนี้สาม สามสิบหกเม็ดนะครับ แต่ในคลังผมมีอยู่อีกสองร้อยกว่าเม็ดนะ มาเริ่มกันเลย การตีบวกนะครับ ในวันนี้ หนึ่งถึงห้า จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นตีครั้งที่หกเดี๋ยวจะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันมีวิธีการตีหลากหลายเนาะ อันนี้ผมจะตีแบบ standard ให้ดู ถ้าตราบใดเราไม่จิ้มมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่า ไป จะเห็นไหมครับว่าอันนี้พอหกแล้ว ครั้งที่เจ็ดก็ยัง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ แต่เกมนี้การเปอร์เซ็นต์ หกสิบหก คือมันไม่ต่างอะไรจาก ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าจะติดไม่ติดเลยนะ ซึ่งเราจะเห็นของนะครับว่าข้างล่างเนี่ยตรงสีส้มตรงนี้ครับ คือถ้าเราตีแตกเราสามารถตีแตกได้สองครั้ง ถ้าตีแตกเป็นสีแดง เราจะไม่สามารถตีบวกขึ้นได้อีก แต่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ เริ่มตีบวกต่อ เจ็ดเรียบร้อย แปดเรียบร้อย แปดแตกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ครั้งที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าเรารีบร้อนไปหรือเปล่านะ แปดครั้งที่สองแตก อันนี้คือถ้าแตกแล้วก็แตกเลยนะจ๊ะ เราจะจิ้มเลย เก้า สิบป่ะ อย่าหยุด อย่าหยุด เราจะไม่หยุด เราจะไม่หยุดแค่นี้ อ่ะ เราไม่หยุดแค่นี้มันหยุดให้แล้ว <laughs> โอเค อันนี้ได้สิบก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ อันนี้เราจะมาสอนวิธีอีกแบบหนึ่งนะครับ คือการตีแบบ หลายช่องอ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดแบบนี้เราสามารถใส่แบบของได้ ประเภทที่แบบเป็น option ต่างๆที่ไม่ใช่อาวุธนะครับ สามารถใส่แล้วตีได้เลย มันจะแบบไม่ต้องกดฟังสุ่มอะครับ จะตีขึ้นแบบนี้ แบบนี้ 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 จบ จบที่แปด จบที่แปดของเวลแปด ย่อยได้นะ ย่อยได้เราจะได้ชิ้นส่วนของเอาไว้ทำได้อยู่ แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะย่อยหรือจะเอาไปแลกแต้มดี ถ้าแลกแต้ม แลกแต้มตรงนี้เราสามารถไปแลกของได้นะครับ แล้วก็มาเปิดของกล่องตรงนี้ สี่หมื่นหกพัน เราจะสามารถเปิดได้ในส่วนของ พวกของอัญเชิญนะครับ มันก็จะดี เราจะมาแลกเหรียญแล้วกันเนาะ นี้ได้ สามพันสองร้อย ได้ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย แป้นหนึ่งอันได้ สองพัน โอ้ แป้นอันละพัน อันละพัน แต่ถ้าเกิดเราออกมาเป็นของแล้วล่ะ เราก็จะได้ถึง สองพัน ไหม ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ น่าจะได้ประมาณ สองพัน แหละ น่าจะได้ สองพัน แหละ ถ้า สองพัน กับ หนึ่งพัน ถ้าเราเอาไปผลิตแล้วเอาออกมาย่อยน่าจะคุ้มกว่าไหม อืม นั่นสิ นะ ไหนๆก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ย่อยๆไปเถอะเนาะ แปดพัน ต้มหู ถ้าผมใส่มันจะดีกว่าไหม เจาะทะลุมากกว่านะครับ แต่สร้อย โอ้โห ผมบวกสิบสอง ผมบวกสิบสองกับบวกสิบสี่ไว้ ซึ่ง ไม่แนะนำ ไม่แนะนำเลยดีกว่า เพราะฉะนั้น ย่อย แต่หินพวกนี้ผมก็มีเยอะอยู่นะ จริงๆเอาของกากมาก็ได้นะ ไม่แค่สองเม็ดเอง อ๋อ อันนี้อย่างเด็ดแค่สองเม็ดนี่หว่า อ่ะ ย่อยๆไป อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ เพราะเราหัวร้อนเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ หรือยังไงก็ฝากติดตามช่อง Station Bird ด้วยนะครับ ก็ณวันนี้เกลือเค็มๆก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรบอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลและอธิบายให้ฟัง งั้นวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ